เซาบลูที่เซนต์อูเรียกองทัพปฏิวัติเป็นฝ่ายชนะครับ
ล่มไปอีกหนึ่งดินแดน
สำเร็จแล้วนะครับแค่นี้เรื่องที่น็อตบลูเมื่อวันก่อน
อย่าดีใจกับชัยชนะนี่คือสงคราม
อะครับขอโทษครับ
นี่อะไร
เฮ้อเอ่อโจรสลัดลูฟี่หมวกฟางครับเป็นชายที่สร้างชื่อในการโค่นครอคโคไดที่อาลาบัสตาและเรื่องที่ เอ ดี เอส Lobby ทำให้พวกนี้กลายเป็นกลุ่มโจรสลัดใหญ่ที่รัฐบาลไม่อาจจะนิ่งเฉยได้ รวมตัวเลขค่าหัวของสมาชิกทั้งกลุ่มเป็นเงินหกร้อยหกสิบเจ็ดล้านกับอีกห้าสิบเบลลี่ครับ แล้วเห็นว่ากัปตันกับนายพลกราฟเป็นอ่าไปไหนครับ
ขอออกไปรับลมหน่อย จงมีชีวิตอย่างที่ต้องการลูฟี่ ยุคสมัยและเวลาจะนำพาเอาความบังเอิญและความตั้งใจมาพบกัน เพื่อถามกับโลกใบนี้ คงมีสักวันที่พวกเราจะได้เจอกัน